สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านที่เคารพรัก มื้อนี้นุ้ยซ่าพาแซ่บนะคะมาพบกับช่องนุ้ยซ่าพาแซ่บ สิพามาชม รับชมมะม่วงเขียวเสวยนะคะ มะม่วงเขียวเสวย ซึ่งเราได้ปลูกไว้ที่ทุ่งนานะคะ อันนี้เป็นไรหน้าสวนผสมของเฮานะคะเนาะ มาปลูกไว้ที่ทุ่งนาที่นี่ก็เลย มันดกค่ะอีหลีค่ะพี่น้อง มันดกมากเลยนะคะเนี่ย มะม่วง รุ่นนี้ มะม่วงเขียวเสวยอย่างอร่อยแซ่บมาก ตอนนี้คือลูกมันยังไม่ทันได้แก่ ขนาดลูกมันประมาณนี้อยู่ตอนนี้ บ่ทันได้แก่มาก ยังไม่แก่มาก นี่นะคะ เดี๋ยวพาไปชมรอบๆเลย กาได้ปลูกไว้อยู่ที่ทุ่งนาก็คือมีอยู่สองต้นนะคะ สองต้น แต่ว่าแต่ละต้นนี่ก็ดกมาก ปุ่น รสชาติตอนนี้ก็คือ ยังบ่มัน รสชาติ ยังไม่มัน จะอมเปรี้ยว นี่ตอนนี้จะกำลังเปรี้ยวอยู่นะคะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งลูกที่มันย่อนลง เนี่ยปุ่นคุณยาย นี่ ตอนนี้คืออยู่ที่ประมาณนี้ค่ะ นี่ สวยมาก ลูกสวยมากไม่มียางติดนะคะ นี่เลยเขียวเสวยของเรา ยายกำลังรดน้ำอยู่ นี่คือเขียวเสวย สวยมาก เดี๋ยวพาไปเบิ่งฟังทางนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูต่อเลย นี่ ทางด้านฟังทางนี้ก็คือกัน โอ้ ปอดสมดกค่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย ท่านผู้ชมค่ะเบิ่งเด้อค่ะพุ่นน่ะดกคัก นี่แหละค่ะ ปลูกแบบธรรมชาติก็คือเฮากะให้น้ำ รดน้ำธรรมดา บ่ได้ใส่ปุ๋ยหรืออีหยังมากมายนะคะบ่ได้ใส่สารเคมี ก็มีปุ๋ยอยู่ดอกตอนปลูกใหม่ๆตอนปลูกใหม่ๆปลูกครั้งแรกนี่เราก็บำรุงเล็กน้อย ด้วยปุ๋ยคอกธรรมดา ต่อมามันใหญ่มากจนมันออกลูกออกผล เฮากับบ่ได้ใส่ปุ๋ยอิหยังเพิ่มอีกนะคะเฮากับบำรุงแค่ให้น้ำมันเฉยๆให้น้ำมันธรรมดาซื่อๆนี่แหละพี่น้อง นี่แหละค่ะพุ่น ดกดกดกพี่น้องดกพุ่นทางในพุ่นนะคะ เบิ่งเดี๋ยวซูมให้เบิ่งเลยชัดๆนี่ ดกทุกกิ่งทุกยอดที่แตกออกมานี่ ออกลูกออกผลเบิดเลยพี่น้อง ท่านผู้ชม นี่ค่ะ เขียวเสวย เป็นพันธุ์มะม่วงที่ให้การยอมรับว่าแซ่บมาก เป็นบักม่วงพันธุ์ที่แซ่บอีหลีคือเขียวเสวย ถึงจะมีรสชาติมันแต่ก็มีอมเปรี้ยวนิดๆ มันก็เลยเฮ็ดให้เวลากินน่ะกลมกล่อม จิ้ม น้ำจิ้มเฮ็ดน้ำปลาหวานก็แซ่บหรือกินเล่นกินดิบกินแบบ บ่ต้องจิ้มก็อร่อย นี่แหละค่ะ ปลูกที่ทุ่งนาปลูกไว้2ต้น ถ้าที่นี่มันหลายเกินไปมันเยอะเกินไปก็คือ เฮาสามารถนำไปขายได้ด้วยนะคะ สามารถสร้างรายได้ได้ด้วย ขายกับบ่แพงเพราะว่า เฮาปลูกไว้กินเนาะพี่น้อง เฮาปลูกไว้กินเฮากะแบ่งมีผู้เพิ่นอยากกินนำจังซี่ กะแบ่งขายได้ ขายกิโลละเท่าไหร่ก็ยายธรรมดา ยาย กะขายกิโลละ20 บาทเด้อพี่น้อง สามารถแบ่งขายได้กิโลละ20 บาทถูกๆแซ่บๆปลอดสารพิษที่ต้นเลย แต่ส่วนใหญ่สิว่าค่อยได้ขายดอกค่ะ ไม่ได้กิน นี่อุ้ย สวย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  โอ้ โอเคแล้วค่ะ กะพามา พาพี่พาน้องมาชม มะม่วงสวยๆงามๆแซ่บๆก็คือ มะม่วงเขียวเสวยของเฮานี่แหละค่ะ เดี๋ยวตอนนี้มันยังบ่ทันได้มันก็คือแบบกำลัง ออกเปรี้ยวๆอยู่ มันบ่ทันได้มีแกนข้างในเม็ดมันบ่ทันได้แก่ เดี๋ยวมันมีแกนมีเม็ดข้างในแก่ๆแล้วสิพามาเบิ่งใหม่ แล้วก็สิเอาไปทดสอบชิม เอาไปชิมแซ่บๆให้ชม แต่ไหนมื้อนี้ก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube นุ้ยซ่าพาแซ่บนำเด้อค่ะเด้อ หรือท่านใดที่มีข้อเสนอแนะพิเศษ เม่นไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ อยากเสนอแนะว่าจะทำยังไงให้ ลูกมันดกกว่านี้ ผลลูกผลมันโตกว่านี้ยังสิ มีอย่างดีๆที่มานำเสนอ ที่มาเสนอแนะให้ได้กะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ